ก็จะมาดูปืนใหม่กันนะครับมาเทสสอบปืนใหม่นะครับมีเข้ามาคำนี้ ทดสอบปืนใหม่เนี้ย น่าจะ ไม่มีนะครับผมก็จะมาเล่น ไอ้อันนี้เฉยๆนะครับ มาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ เมื่อกี้นะครับผมเป็นอะไรไม่รู้ผมปังหัวเตะเอ้ย <laughs> อย่างงงอ่ะทุกคน ที่จริงผมเป็นคนที่ยิงหัวโคตรโหดนะครับ โหดตรงไหนวะ เราได้เปรียบแล้วทุกคน เฮ้ยขึ้นมาลูก สวย
First blood.
โอ้โหปืนอะไรเกิน เอาเฮ้ยเฮ้ยมันซ้ำผมได้เหรอเอ้ยผมหลบแล้วนะ
Double kill.
เฮ้ย เอ้ยโปเปล่าวะ เฮ้ย ผมหลบผมเป็นอย่างนี้ตลอดแหละ เห็นหลบปุ๊บมีคนซ้ำตลอด เพื่อนเป็นไร เพื่อนเป็นไรไข่ผ้าไหมน่าจะคือเคยขึ้นแดงนะครับ ก็ไม่มีคนกดไลค์ให้เพื่อนเลยเนี่ย ผมก็ไม่กดนะอยู่แบบงงๆเหมือนดมกาวอะครับ เออดมกาวโอ้ไม่ใช่แล้ว <laughs> อ้าว โอ้ผมรู้แล้วไอ้ซับผมมันอยู่ตรงนู้น มันไกลยังเลย ดูสักไกลเลยนะครับทุกคนก็ไม่รู้จะเอายังไงแล้วนะทุกคน ก็มาเดินกันเลย โอ้ทุกคน เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวงัดสเต็ป IUK ใช้เลย ดูนะทุกคน ไม่รู้นะเดี๋ยว ยัง มาทุกคน แตก โอ้โทษโทษโทษดึงแล้วเลย ดึงแล้วเลยดึงแล้วเลย ดึงแล้วเลย
First blood.
ห้าวนักไม่ใช่เลย ห้าวมานี่ดิ มานี่ มานี่ มานี่ดิ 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 ห้าว ห้าว ห้าวนักเหรอ ห้าวเหรอ ฮะ ไม่ ไม่
Triple kill.
เป็นไง แต่ก็ยังได้คิวอ่ะ ดีกว่าไม่ได้ปืนอ่ะ จริง อยากได้ปืนเฉยๆแล้ว เก็บคิวแตกมาตั้งแต่ เอาเป็นปืนเนี้ยละกัน เป็นแล้วที่ผมชอบมาก แล้วปืนชอบ ปืนเธอ ปืนเดียว เล่นที่เร็วโหลดโคตรเร็ว Free Fire Max อะ กลึบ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  โอ้ เจ็บมากมากเลยนะพี่น้อง ยิงอะไรกันเนี่ย ยิงอะไรกัน ยิงอะไรกันพี่น้อง พี่น้องทำเพื่อนผมหรือ พี่น้องเอาไปหนึ่งเม็ดนะพี่น้อง เอาไปหนึ่งก่อนนะพี่น้อง
First blood.
เล่นดีกว่า ว่า ยังมาเพื่อนเอ้ย ไม่ไกลหรือเปล่า
Double kill.
ชิบหายแล้ว โอ้ เข้าแปด เข้าเจ็ด เออ แตก เหลือหนึ่ง เอ๊ะ เหลือได้อยู่ เหลือหนึ่ง หนึ่ง
ไปจะเต้นหาสเต็กหยัง
Triple kill.
โง่
ตกใจหมดเลยทุกคน เชโด อย่างแรงอะ เฮ้ย ตัวตึง ตัวตึงเฉย เจ๊โดนตัวตึงดึงหัวเฉยเลยทุกคน เต้นอยู่นั่นแหละ ทำแบบทรงเงียบมาครับ ทำทรงเงียบๆ ทำเงียบๆ เก็บทรงไว้ ปืนไกลเว้ยเฮ้ย เฮ้ยปืนนี้ไกลเฮ้ย เฮ้ยเอาวะเฮ้ย เฮ้ย ว้าว ไอ้เหี้ยเอ้ย
Double kill.
ชิปแล้วไงล่ะ กูยังไม่มีปืนชาร์จโอ้นี่ผมเล่นระยะแล้วเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้วทุกคนแพ้แน่เลย เพื่อนผมเล่นระยะแล้วเนี่ย โอ้
Triple kill.
ย เอ้ยแพ้แน่ๆเลยดิเนี่ย เพื่อนก็ไก่เกินดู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 โอ้ยิงมันก็ไม่โดนดิแก๊สแค่ไม่ได้ฝากเก๋อ ยังจะเดินไก่อีก โอ้หัวแตกเย็ดเก้เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมขอได้ไหมครับพี่โอ้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค